ทุกวันนี้เราจะเห็นข่าวมิจฉาชีพมาในรูปแบบต่างๆ เพื่อหลอกเอาเงินจากคนที่รู้ไม่เท่าทัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้สูงอายุที่มีเงินเก็บจากการตั้งใจทำงานมาชั่วชีวิตที่มีความระมัดระวังตัว ก็อาจยังเป็นเหยื่อได้เช่นเดียวกัน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา คุณย่าวัย 84 ปี ได้ถูกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงิน จนสูญเงินไป 2 ล้านบาท ทั้งที่ไม่มีแอปธนาคารเลย มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เรามาดูกัน ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มิจฉาชีพทักและโทรเข้ามาในไลน์อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลัง บอกกับคุณย่าว่าข้าราชการเกษียณห้ามมีเงินในบัญชีเกิน 2 ล้านบาท พร้อมกับพูดจาหว่านล้อม จนคุณย่าหลงเชื่อ ออกไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร ต่อมา มิจฉาชีพได้วิดีโอคอลมาคุยกับคุณย่า และบอกให้ทำหน้านิ่งๆ ขยับหน้าเข้าออก เหมือนกับสแกนใบหน้า ย่าก็ทำตามเกือบชั่วโมง พอเสร็จสิ้น มิจฉาชีพบอกจะโทรมาหาในเช้าวันถัดไป พอถึงวันต่อมา มิจฉาชีพก็โทรมาหว่านล้อมให้คุณย่าถอนเงิน คุณย่าจึงไปธนาคาร เพื่อถอนเงินออก2 ล้านบาท แต่ทางธนาคารได้บอกคุณย่าว่า เมื่อวาน ย่าเพิ่งถอนออกไป2 ล้าน ย่าก็งงว่าเงินออกจากบัญชีไปได้ยังไง รู้สึกว่าตัวเองถูกมิจฉาชีพหลอก จึงได้โทรหาหลานชาย หลานชายรีบเดินทางออกจากที่ทำงาน กลับมาหาคุณย่า พาไปแจ้งความกับตำรวจ และได้แจ้งอายัดกับทางธนาคารปลายทางแล้ว จากการบอกเล่าของหลานชาย ยืนยันว่าคุณย่าไม่มีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับธนาคาร ในโทรศัพท์มือถือเลย เพราะกลัวว่ามิจฉาชีพจะหลอกให้โอนเงิน แต่สุดท้ายคนร้ายก็หลอกคุณย่า จนต้องสูญเงินถึง2 ล้านบาท ก็งงอยู่ว่าเงินออกไปได้ยังไง คาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ให้สแกนหน้าผ่านวิดีโอคอล จากเหตุการณ์นี้ ผมขอสรุปคำแนะนำสำหรับผู้สูงอายุในการระวังภัยมิจฉาชีพ ดังนี้ 1. อย่าเชื่อคนแปลกหน้าที่โทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเงินในบัญชี ให้วางสายและโทรสอบถามหน่วยงานนั้นโดยตรง 2. ห้ามทำตามคำสั่งให้สแกนใบหน้า หรือทำธุรกรรมทางการเงิน ผ่านวิดีโอคอลเด็ดขาด เพราะมิจฉาชีพอาจใช้ข้อมูลไปสวมรอยทำธุรกรรมแทน 3. เมื่อมีคนแปลกหน้าติดต่อเรื่องเงิน ให้ปรึกษาลูกหลานหรือญาติใกล้ชิดก่อนทำธุรกรรมใดๆ 4. ไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่น เลขบัญชี รหัสบัตร หรือยอดเงินในบัญชี 5. หากสงสัยว่าถูกหลอก ให้รีบแจ้งธนาคาร เพื่ออายัดบัญชี และแจ้งความกับตำรวจทันที 6. ควรตั้งค่าความปลอดภัย ในการทำธุรกรรมกับทางธนาคาร เช่นจำกัดวงเงินการโอนต่อวัน 7. เก็บเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินไว้ เช่น เบอร์ลูกหลาน ธนาคาร และสายด่วนตำรวจ 1441 เพื่อขอความช่วยเหลือได้ทันที 8. ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นการหลอกลวงหรือไม่ให้ยึดหลัก ชะลอตรวจสอบปรึกษา ก่อนตัดสินใจ สุดท้ายนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องระลึกไว้เสมอว่า หน่วยงานราชการจะไม่โทรมาขอให้ทำธุรกรรมทางการเงิน หรือสแกนใบหน้าผ่านวิดีโอคอลและควรให้ลูกหลานคอยช่วยแนะนำเรื่องการเงินอย่างใกล้ชิด ขอบคุณที่รับชม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านนะครับ